โอเคครับผมกราบสวัสดีพี่ๆน้องๆที่น่ารักทุกๆท่านนะครับ ตอนนี้อยู่กับผม GAMINGNUTTZ นะครับผม วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผม วันนี้ก็ พอดีผม ไม่รู้จะเล่นเกมอะไร มันก็เบื่อๆกับ Dead by บางทีเล่นบ่อยแล้วกลัว คนดูจะเบื่อ ผมก็เลยหาเกมอื่นๆมาเล่นมั่ง ก็เลยแบบ ผมเป็นคนที่ชอบเล่นเกมแบบ แนว เหมือน Phasmo ผมก็เลยมาเจอเกมนี้ ก็เลยแบบว่าไป แบบผมยังไม่ได้ดู spoil เลยนะ แต่คือมันเด้งแจ้งเตือนขึ้นมาตรง หน้าApp Store แล้วผมก็ ดูแบบตัวรูปภาพแล้วก็ดู teaser มัน ไม่ใช่ teaser เลย trailer มันอะ แล้วมันน่าเล่น แล้วผมก็จะมาลองดู เดี๋ยวไปลองดูกันดีกว่าว่าเกมมันจะเป็นแบบไหน ยังไงใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม ไปดูกัน มันชื่อเกมSARCOPH เหรอ SARCOPH ไปดูกันเลย เล่นยังไงวะเนี่ย มีให้ตั้งค่าอะไรไหม Battery Save Restart Level ไม่มี Bring Them Back ให้เหมือนจะให้นำอะไรสักอย่างกลับมา ที่จุดนี้นะ ผมว่าน่าจะใช่ เนี่ย มันมี5อัน แล้วก็มีกากบาท5อัน แล้วก็ซ้ายมือ ถ้าผมคิดว่าน่าจะเป็นนาฬิกานะ ตัวนี้มันคืออะไรอะ มันเหมือนรูปปั้นอะไรบางอย่าง มีอะไรอีกไหม อะไรอะ ลิฟต์เหรอ use อ้าว ประแจครับทุกคน ทำอะไรได้อะ ไม่มีละมั้ง แต่คือเราต้องไปหาอันนี้ครับ ที่เป็นรูปปั้น มาไว้ตรงนี้ ไป let's go นี่นาฬิกามันนับเวลาแล้วอะผมจะเจอตัวอะไรไหมเนี่ย แต่ ผมหลอนกับไอตัวนั้นน่ะที่อยู่ในปกอะ ขอใส่หูฟังดีๆก่อน เฮ้ย ใช่ปะเฮ้ย ใช่ทุกคนอันนี้ เจอแล้ว1อัน ไม่รู้มันเก็บได้กี่อันอะผมเก็บก่อนอันนึงก่อนแล้วกัน ไปใส่ในลิฟต์ใช่ไหม ไม่ใช่ ตรงนี้ มีเสียงอะไรด้วยอะ เฮ้ย จริงๆด้วย ไปกันต่อ เราไปทางเดิม เราไปทางนี้ดีกว่า ปุ่มเดินผมเป็นอะไร ทุกคนผมได้ยินเหมือนเสียงเดินด้วยอะ ขนลุกอะ มีประแจ เอ้ยไม่ใช่ประแจอะไรล่ะ ประแจบ้าประแจบอเลย อันนี้มันทางยาว เสียงอะไรอ่ะ มี แฉลง ผมนั่งที่ผมนั่งเงียบไม่ได้นะนึกอยู่มันเรียกว่าอะไร มันคือแฉลง ผมขอกลับไปเก็บก่อนเนาะ ผมไม่ไว้ใจอ่ะ ผมเจออันหนึ่ง เฮ้ยมันเก็บได้ แล้วเวลามัน2 นาทีแล้วอ่ะมันจะโดนอะไรไหมเนี่ย ไอ้ปุ่มนี่มันชอบหลุดนะ มีอีก ผมเจออีกแล้ว เฮ้ยผมเจออีกแล้ว ประตูเดิมประตูเดิม ใช่ปะวะเดิมหรือเปล่าไม่รู้ แต่ผม น่าจะเดินมาผิดทางหรือเปล่านะ มั่วแล้วกูตอนนี้ เฮ้ยมีเสียงเดินอ่ะ ทุกคน มีเสียงเดินด้วย ไปต่อครับไปกันต่อครับ ผมรอขอบดีกว่า มันรู้สึกอุ่นใจ แต่ผมได้ยินเสียงเดินแบบตุกตัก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 อะ ทุกคนได้ยินปะ เหมือนตัวอะไรมันเดินเลย เฮ้ยผมเจออีกแล้ว ไอ้แฉลงนี่มันทำอะไรได้วะ นี่ เสียงเดิน เสียงเดินใกล้ๆเลย ทางนี้ใช่ไหม ไม่รู้เดินมั่วไปก่อน เฮ้ย เหลืออีก2 อันทุกคน ผมยังไม่เจอตัวนั้นเลยนะ เอาจริงๆนะผมนั่งเล่นเนี่ย ผมขนลุก เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ เสียงอะไรอ่ะ เฮ้ย ขนลุก ของ นี่ตัวอะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ อยู่แถวนี้เหรอ อยู่แถวนี้เหรอ เสียงมัน โหมมาก เหมือนมันอยู่แถวนี้เลย เหลืออันนึง ผมขอล้อขอบไปนะ โอ้มันต้องเปิดตรงนี้อ่ะ เสียงมันอยู่แถวนี้อ่ะ คือตัวอะไรวะ แล้วแฉลงนี่มันทำอะไรได้วะ อย่าบอกนะว่าตีมันได้ป้องกันมันได้ เสียงมันใกล้มาก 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 มันเดินอยู่แถวนี้ ทุกคนขนลุก ตัวเหี้ยอะไรอะ ขออภัยในคำหยาบนะ ตัวอะไรวะ แล้วมันอยู่ไหน เสียงมันใกล้มาก ก็ออกไปดิกูออกไปวัดเลย เสียงมึงอยู่ไหนวะ โอ้ยผมจะอะ มันอยู่นี่ทุกคน มันอยู่นี่ มันคือตัวอะไรอ่ะ มันคือตัวอะไรอ่ะ แล้วมึงเฝ้าอ่ะ แล้วกูจะเอาไงอ่ะ ไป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  ไปไหนก็ไป ไปไหนก็ไป โอ้ยเอ้าอ๋อแฉลงมันช่วยได้ ไม่รู้แล้วกูเจอรูปปั้นแล้วกูไปแล้ว ผมจำได้ว่ามันมีแฉลงอยู่อันหนึ่งตรงห้องน้ำนี่ อ๋อมันกันได้ ไม่รู้ยืนวัดแม่งเลยแล้วกัน มันมีอะไรให้ทำอีกบ้างวะ เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ มันอยู่แถวนี้ มีแฉลงตรงนี้อันหนึ่ง ทุกคนมันอยู่นี่ ไอ้บ้าเอ้ย มึงมาทำอะไรของมึง ไป มึงจะตามกูมาทำไมอ่ะ ไปไหนก็ไป อย่ามายุ่งกับกู ปิดประตูใส่แม่งเลยละกัน อ้าวเฮ้ยปิดประตูแล้วกูก็ตันเองไง <laughs> ปิดประตูเองตันตัวเอง ผมยังไม่ไปนะเดี๋ยวผมดูก่อนนะมันมีอะไรอีกหรือเปล่า หรือว่ามันจบแค่นี้เหรอทุกคน ขนลุก ผมเอา ไอ้ตัวนี้ไปใส่ดีกว่า จะไปทางไหนก็ไม่รู้เนี่ย พระเจ้า โอ้โห กูมีนะกูมี แฉลงนะไปไหนก็ไป อย่ามายุ่ง อย่ามาอยู่กับกุ้งนะ เฮ้ยกลับยังไงวะเนี่ย ทุกคนผมหลงหมดแล้วเนี่ย กลับยังไงวะ เอ๊ะผมจะจำรูตรงนี้ได้ แล้วกูเดินมาไปไหนวะเนี่ยแล้วเดินโคตรไกลเลย ฮะ อ๋อเจอแล้ว จบแล้วเหรอ โอ้แต่ตอนเจอนี่ขนลุกมาก Escape Time 10 นาที แค่นี้เหรอ?